มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พีท ทองเจืองานเข้า โดนว่ากลางไอจีไม่มีจิตสำนึก เรียกได้ว่าจากกรณีร้อนเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 63 ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ได้นำรถฉีดน้ำแรงดันสูงจำนวน 3 คัน เพื่อใช้ในการควบคุมการชุมนุมตามขั้นตอนนำมาฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้าสยาม เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะให้น้อยที่สุดและเป็นแรงผลักดันให้ผู้ชุมนุมนั้นออกไปจากบริเวณอย่างเร่งด่วนค่ะ ล่าสุดนะคะงานเข้าพีท ทองเจืออีกแล้ว หลังได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ปะทะระหว่างผู้ชุมนุมและก็เจ้าหน้าที่นะคะ โดยได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยว่าพูดไม่ออกจากนั้นชาวเน็ตต่างไม่พอใจอย่างมากค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อว่าหนุ่มพีทอย่างมากมาย อาทิเช่น เสียดายที่รักและก็ชื่นชมมาตลอด คำถามคุณทนให้เด็กพวกนี้กระทำการก้าวล่วงพระมหากษัตริย์พูดจาหยาบคายได้อย่างไร หรือว่าคุณไม่มีจิตสำนึกเลย ในวันที่พระองค์ถูกว่าถูกหยามทำไมพี่ไม่เห็นมาแสดงออกบ้าง และแสดงว่าหูไม่ดีหรือว่าแกล้งจะไม่ได้ยินกันแน่ไม่ได้ยินหรอที่เขาด่าว่า พี่ไม่ได้ยินหรือไงที่เขายืนด่าหรือว่าจะต้องเปิดให้ดู ต่อมาพีท ทองเจือได้ออกมาตอบกลับนะคะ หลังโดนชาวเน็ตว่ากลางไอจีไม่มีจิตสำนึก ยอมให้กลุ่มม็อบกระทำก้าวล่วง โดยพีท ทองเจือตอบกลับชาวเน็ตว่าอย่าเหมารวม ขอโทษที่ไม่เคยสาธยายเรื่องส่วนตัวให้สาธารณชนรับฟังครับนามสกุลของเราเป็นนามสกุลมาจากรัชกาลที่ 5 เลือดของเราเป็นสีน้ำเงินเต็มตัวทั้งตระกูล อีกทั้งตัวเราได้รับโอกาสถวายงานพิเศษให้กับร.9 และพระราชินี ในพระราชวัง ในหลายโอกาส ไม่เคยเห็นด้วยกับการก้าวล่วงถึงสถาบันกษัตริย์ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทุกคนขอให้ทุกคนไม่แตกแยกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ